หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณภาดลวรรณรัตน์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.หยวนต้าอยู่ในสายแล้วคุณภาดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
โอ้โหตลาดหุ้นช่วงนี้ทรัมป์ติดโควิดหุ้นก็ลงพอทรัมป์อาการดีขึ้นหุ้นก็ rebound กลับขึ้นมาเราจะยังไงกันต่อดีคะสำหรับวันนี้
ครับตลาดหุ้นไทยรวมทั้งเอเชียวันนี้ตอบรับเชิงบวกนะครับหลังคาดการณ์ว่าคุณทรัมป์เนี่ยอาจจะออกจากโรงพยาบาลและออกมาพักรักษาตัวได้ภายในวันจันทร์ตามเวลาประเทศสหรัฐนะครับหลังจากอาการดีขึ้นมากทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะช่วยคลายกังวลให้กับนักลงทุนทั่วโลกนะครับคือเราต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าโรคของโควิด สิบเก้า เนี่ยจริงๆแล้วอัตราการเสียชีวิตเนี่ยถือว่าไม่สูงสักประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือก่อนหน้าเนี่ยความเสี่ยงในการเสียชีวิตเนื่องจากโรงพยาบาลเต็มหรือว่าไม่ไม่มีเครื่องมือเพียงพอเพราะฉะนั้นกรณีที่ผู้นำสหรัฐติดเชื้อโควิดเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะรักษาแล้วหายน่าจะเยอะมากเพราะว่าทุกหน่วยงานก็จะ
ค่ะ
จัดสรรกำลังเต็มที่ในการรักษาคุณทรัมป์เพราะฉะนั้นโรคนี้คือถ้าถ้ามีการรักษาที่ดีถูกต้องมีแพทย์ดูแลมีเครื่องมือพร้อมเนี่ยโอกาสที่จะรักษาแล้วหายนี่ค่อนข้างสูงมากครับคุณแพรว
ค่ะซึ่งตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยต้องมานั่งจับตาอาการของคุณทรัมป์หรือหรือยังไงคะวันนี้เราจะดูอะไรกันตอนนี้ก็จะงงๆกันไปหมดแล้ว
ครับนักลงทุนช่วงนี้คงจะต้องติดตามข่าวสารพอสมควรเพราะว่ากำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งสหรัฐแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาการของคุณทรัมป์เนี่ยก็จะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะส่งผลต่อการดีเบตครั้งถัดไปนะครับในวันที่
ค่ะ
สิบห้า ตุลาคมว่าจะสามารถดีเบตได้หรือเปล่าและถ้าอาการ ดีขึ้นเนี่ยเอ่อจะกลับมาปกติไหมหรือถ้าอาการแย่ลงเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันเลื่อนออกไปไหมซึ่งณตอนนี้ทุกอย่างยังตามกำหนดการเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามแต่ผมคิดว่าโดยรวมตลาดเนี่ยจะแกว่งอยู่แถวนี้แหละครับ หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบ เป็นแนวรับด้านล่างด้านบนก็ใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย คงจะตึงแต่คงจะตันจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงเลือกตั้งสหรัฐไปครับ
อืมแล้วบ้านเราตอนนี้เนี่ยบรรดานักวิเคราะห์หรือทางหยวนต้าเนี่ยให้น้ำหนักกับปัจจัยอะไรไหมคะดูอะไรบ้าง
ครับสำหรับประเด็นในประเทศของเราเนี่ยช่วงนี้คงต้องให้น้ำหนักกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนนะครับของจากสบสนะครับที่จะมีการพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการออกนโยบายโครงการใหม่ๆนะครับเช่นคล้ายๆกับโครงการชิมช็อปใช้ในช่วง
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ติดตามการแต่งตั้งรัฐมนตรีคลังท่านใหม่ซึ่งจะตามมาด้วยการใช้งบประมาณปี สองห้าหกสี่นะครับซึ่งรอระหว่างการโปรดเกล้าลงมาเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยภาพของ domestic play จริงๆดีขึ้นส่วนเรื่องของการเมืองเนี่ยผมคิดว่าเริ่มเริ่มคลายตัวลงนะครับก็จะมีการชุมนุมย่อยๆในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็จะมีชุมนุมใหญ่เนี่ย สิบสี่ ตุลานะซึ่งตอนนี้กระแสการเมืองเนี่ยน่าจะเริ่มลดลงแล้วเพราะฉะนั้นคนอาจจะจับตาดูเหตุการณ์ชุมนุมย่อยในวันนี้คือ ห้า ตุลาคมครับ
ค่ะถ้ามุมมองของหยวนต้าอย่างที่คุณพาดลบอกว่าอะกรอบตอนนี้ถ้ามองกว้างๆเลยก็ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ปัจจัยในประเทศหลายอย่างมันก็ดูดีขึ้นแล้วในกรอบเนี่ยแกว่งอยู่ประมาณร้อยจุดเนี่ยหุ้น sector ไหนตัวไหนน่าสนใจบ้าง
ครับ ครับผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยลงทุนได้สองทางเลือกข้อที่หนึ่งคือเลือกหุ้นที่มีความ
ค่ะ
defensive และงบไตรมาสสามดี และมี story เฉพาะตัวเนี่ยอันนี้จะเด่นหน่อยเพราะว่าถ้าตลาดหุ้นทั่วโลกผันผวนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างจำกัด ซึ่งตัวที่เข้าข่ายคือตัวแบม นะครับตัวแบมเนี่ยเราคาดว่าผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยน่าจะเติบโตอย่างน้อยๆเนี่ยสองเท่าตัว
ค่ะ
Q on Q
อ
นะครับเพราะว่าไตรมาสสอืงเนี่ยฐานกำไรค่อนข้างต่ำเพราะว่ามีการ
ม
ปิดตัวกรมบังคับคดีไม่สามารถประมูลสินทรัพย์ได้นะครับตัวแบมก็ไม่สามารถขาย เอ็น พี แอล ได้นะทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ระดับปกติในไตรมาสสามนะนอกจากนั้นเนี่ยแบมเนี่ยเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่คาดว่ามีโอกาสสูงที่จะถูกเพิ่มเข้าสู่ดัชนี SET ห้าสิบที่จะประกาศช่วงกลางเดือนธันวาคมด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นบวกต่อภาพระยะกลางนะครับที่จะทำให้แบมเนี่ยมีประเด็นบวกรออยู่ในการถูกเพิ่มเข้าสู่ดัชนี SET ห้าสิบนะราคาปัจจุบันเนี่ยให้ดีเวเดนยิวสักประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวครับก็เลยเลือกตัวแบมนะสำหรับคนที่ safe หน่อยแต่ถ้าคนที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยเราเลือกตัว ไอ วี แอล
ค่ะ
นะครับราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำทีเดียวบริเวณยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับถ้าผ่านพ้นการเลือกตั้งสหรัฐไปเนี่ยมีความชัดเจนเรื่องการเมืองนะ ไอ วี แอล น่าจะตอบรับเชิงบวกค่อนข้างชัดเจนครับ
อืม โอเค วันนี้ก็มี สอง ตัวมาฝากแฟนๆ นะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณคุณพาดลมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ นั่นก็เป็นมุมมองและคำแนะนำนะคะ ก็ต้องถามกันหน่อยว่า เอ๊ะ นี่ต้องมานั่งเฝ้าอาการทรัมป์กันเลยหรือเปล่า ถึงจะลงทุนได้ มันก็เกี่ยวในแง่ของจิตวิทยาด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตามมุมมองของทางหยวนต้าเองก็บอกว่าปัจจัยการเมืองในประเทศก็เริ่มคลี่คลายนะคะ สิ่งที่ต้องตามคือ อ่ะ หนึ่งว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ สอง คือแผนการกระตุ้นการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะ รวมไปถึงการจัดทำแผนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยว่ารัฐบาลจะออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง หุ้นโดเมสติกก็อาจจะเริ่มน่าสนใจนะคะ วันนี้ก็มี สอง ตัวมาฝากกันในส่วนของแบมแล้วก็ ไอ วี แอล ต่างกันที่ character แล้วก็ลักษณะของประเภทนักลงทุนนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่นำมาฝากกันในช่วงหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้ค่ะ